อ่ะ ได้ดิน้อง ได้ดิน้อง พี่จะทำให้ร้องดัง น้องจะอยู่ลำพึงลำพังพี่ก็ทำได้ ขอแค่น้องบอกพี่ พี่ก็จะขยี้ให้ แบบซี่ แบบตอด เอาให้มันถอดง่าย ไม่ต้องกลัวตาลาย พี่ไม่ทำให้น้องน้ำกระจาย เอาง่ายๆ น้องไม่ตาย คนอย่างพี่สบายสบาย แค่น้องไม่ใส่รีวาย เวลาเห็นแล้วใจไม่สบาย ไม่ใช่อะไร เวลาเห็นแล้วมันไม่ค่อยเสียวปลาย อ่ะ โอเค งั้นหนูมีหนึ่งคำถามที่อยากจะบอก แต่ขอให้พี่นั้นช่วยตอบ เออ ได้ดิ คือพี่ใหญ่จริงไหมคะ ใหญ่จริงไหมคะ คือหนูอยากเห็นแล้วลองอุทานว่าคุณพระ เอาแบบเปิดมา แล้วหนูอยากเล่นจ้ำปะ อย่า เคยดูสารคดีอนาคอนดา ชุดตุ่มหนองไหมอะ ไปดู